เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม CPU รุ่นใหม่ที่มันแรงขึ้นแต่กลับกินไฟน้อยกว่าเดิม เดี๋ยวพาไปชมกันครับ ถ้าย้อนกลับไป สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนนะครับ ใครมันจะคิดครับว่าโน้ตบุ๊กเองเนี่ยมีแบตเตอรี่ไว้เพียงแค่พอใช้ในการ save งานเท่านั้นเหมือนลักษณะของ ยู พี เอส เนอะเพราะว่า CPU ของโน้ตบุ๊กเองเนี่ยมันไม่ได้ประหยัดไฟมากมายถ้าเทียบกับปัจจุบัน เรียกได้ว่าแรงขึ้นเทียบชั้นได้กับ CPU ของเครื่อง พี ซี เลยนะครับ ขณะที่กินไฟหรือใช้พลังงานน้อยลง ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะสงสัยกันว่าทำไมมันแรงขึ้นในขณะที่ประหยัดไฟมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อย่างแรกนะครับที่ทำให้ CPU แรงขึ้นแต่กินไฟน้อยลงก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรมการผลิตของ CPU เวลาเราพูดถึง CPU นะครับหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำว่านาโนเมตรเนอะเมื่อก่อนนะครับ CPU หนึ่งรุ่นเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ระดับ ยี่สิบ สิบ นาโนเมตร หรือปัจจุบันนะครับอย่าง เอ เอ็ม ดี ที่เขาเคลมไว้เนี่ยเขามีตั้งแต่ เจ็ด นาโนเมตร ห้า นาโนเมตร และอนาคตที่ สอง นาโนเมตรนะครับ ข้อดีของเทคโนโลยีการผลิตที่มันเล็กลงเนี่ยมันจะช่วยให้ปรับแต่งในส่วนของ CPU เนี่ยได้สะดวกขึ้นง่ายๆก็คือเรื่องของขนาดของตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยที่มันเล็กลงนะครับทำให้ยิ่งมันชิดกันมากขึ้นนะครับสนิทกันมากขึ้น อัตราการ loss ของสัญญาณ หรืออัตราการ loss ของตัวกระแสไฟเนี่ยมันก็น้อยลงทำให้มันใช้พลังงานน้อยลงด้วย และให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีการผลิตเป็นส่วนสำคัญอย่างแรกนะครับที่ช่วยให้ CPU แรงขึ้น และยังใช้พลังงานน้อยลงด้วยครับ ต่อมานะครับนอกจากตัวของเทคโนโลยีภายในแล้วเนี่ยยังมีการปรับปรุงรูปแบบของคำสั่งและชุดคำสั่งด้วยนะครับ เช่นการปรับเปลี่ยนการทำงานของระบบ pipeline ให้สามารถทำงานพร้อมกันได้มากขึ้น กระจายงานได้มากขึ้นนะครับ เหมาะสมทั้งในส่วนของ core และ thread ที่แตกต่างกัน ปัจจุบันมีการแบ่ง core thread อย่างของ Intel แล้วกันครับ มี core P สำหรับงานหนัก มี core E สำหรับงานที่เน้นประหยัดพลังงานเน้นใช้งานทั่วไปนะครับ การจัดการรูปแบบของ pipeline เนี่ยมันจะช่วยให้ตัวคำสั่งเนี่ยถูกส่งไปยังตัว core ที่เหมาะสมนะครับ มันจะเห็นการหนักหรือว่าใช้งานทั่วไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของรูปแบบ cache นะครับ อย่างของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยจะมี cache สาม ดี เนอะที่มีตัว cache แอล สาม เยอะเป็นพิเศษสำหรับการทำงานเล่นเกมโดยเฉพาะ หรือการใช้งานในส่วนของ cache แอล หนึ่ง แอล สอง เองก็มีการปรับปรุงมากกว่าเดิมนะครับ นอกจากเรื่องของความจุแล้วเนี่ยยังมีการปรับปรุงเรื่องของตัวการส่งข้อมูลจาก เอส เอส ดี มา cache ด้วยนะครับ เพื่อลดปัญหาไม่พบข้อมูลใน cache นะครับทำให้ระบบดึงข้อมูลจาก เอส เอส ดี เนี่ยบ่อยได้สะดวกขึ้นนะครับ ไม่ต้องมานั่งดึงไปดึงมาหลาย ๆ ครั้งนะครับ ดึงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วนะครับ นอกจากนั้นยังมีการเพิ่มชุดคำสั่งใหม่รองรับเฉพาะทางได้นะครับ เช่นชุดคำสั่งด้านมัลติมีเดีย ชุดคำสั่งด้านความปลอดภัยนะครับ โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาเน้นเรื่องของความปลอดภัยสูงมากๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของชุดคำสั่งด้านความปลอดภัยพิเศษนะครับ เพื่อลดการทำงานของการประมวลผลหลักลงนะ เอาง่ายว่าคือมีชุดคำสั่งต่างๆ เพื่อลดเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราใช้งาน ต่างๆแล้วกัน ซี พี ยู จะเป็นตัวตัดสินใจในการทำงานหลัก แต่หลังจากนี้หลังจากช่วงหลังๆมาเนี่ยตัว ซี พี ยู จะเน้นเรื่องของการทำงานที่ประมวลผล พวกอื่นๆต่างๆนะครับ แต่รองลงมาเนี่ยจะมีคำสั่งอื่นๆ ที่คอยดักคอยเช็คก่อนนะครับว่าตัวนี้ต้องส่งไปถึง ซี พี ยู ไหม หรือแค่ตัวคำสั่งอื่นๆเนี่ยสามารถจัดการได้เอง เช่น ดึงข้อมูลจาก เอส เอส ดี ดึงข้อมูลจาก แรม นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีเทคโนโลยีด้าน เอ ไอ มาช่วยประมวลผลด้วยนะครับ เมื่อก่อน ซี พี ยู อย่างที่บอกว่าเป็นตัวคิดหลักเลยเนอะ แต่หลังจากนี้เนี่ยจะมี เอ ไอ เข้ามา มีชุดคำสั่งเข้ามาเพื่อช่วยลดโหลดของ ซี พี ยู ด้วยนะครับทำให้ ซี พี ยู เนี่ยทำงานน้อยลง และเมื่อ ซี พี ยู ทำงานน้อยลงเนี่ยมันก็ประหยัดไฟมากขึ้นด้วยครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับปรุงในส่วนของการใช้งานด้านสถานะในโหมด Sleep โหมด Idle นะครับ และ ในส่วนของ ซี พี ยู เองก็มีการปรับแต่งบางอย่างนะครับนึกง่ายๆก็คือ ซี พี ยู Intel ที่ มีการแบ่งระหว่าง Core P และ Core E นะครับ Core P สำหรับการทำงานหนัก แต่จะเน้นใช้พลังงานสูงนะครับ ขณะที่ Core E เน้นสำหรับใช้งานทั่วๆไปดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตเนาะ จะใช้พลังงานน้อยกว่า แต่ถ้าเป็น ซี พี ยู สมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีการแบ่งนะครับ ซี พี ยู หนึ่ง Core ก็จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพไม่มีการแบ่งซอยนะเพื่อการใช้งานที่หนักๆไปเลย แต่ทำให้บางทีเนี่ยมันใช้งานไฟเกินจำเป็นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ ปรับแต่งภายในนะครับโน้ตบุ๊กสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเข้าโหมด Sleep เนี่ยตัวเครื่องอาจจะยังใช้งานไฟอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยตัว ซี พี ยู ของทั้ง Intel เองและ เอ เอ็ม ดี เองก็มีการปรับแต่งให้เมื่อเราปิดเนี่ยมันจะใช้งานอยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อรักษาสถานะ บางครั้งเนี่ยตัวโน้ตบุ๊กเองแทบไม่ได้ใช้งานพลังงานเลยนะไม่ได้ใช้ไฟเลยทำให้เราสามารถใช้งานได้นานขึ้นขณะที่คำสั่งหรือโปรแกรมต่างๆที่เราเปิดไว้เนี่ย เมื่อเราเปิดหน้าจอมาก็ยังพร้อมใช้งานอยู่เช่นเดียวกันครับ นอกจากในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ เช่นตัว ซี พี ยู เองนะครับ ตัวระบบปฏิบัติการหรือตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเองก็มีการพัฒนาให้ใช้พลังงาน ซี พี ยู ได้ดีขึ้นนะครับ นึกง่ายๆว่าถ้าเมื่อก่อนเวลาเราพูดถึง Hyper Threading อ่ะสำหรับ Intel เนอะเราก็คงนึกว่า ซี พี ยู ที่มีหนึ่งตัวแล้วก็มีเสมือนอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่บางที โอ เอส เองมันจะรู้จักแค่ ซี พี ยู ตัวเดียวเป็นหลัก ไม่รู้จักคำว่า Hyper Threading นะครับ จนกระทั่งตัว โอ เอส เองมันพัฒนาขึ้นมาเนอะจนปัจจุบันเนี่ยทำให้ตัว โอ เอส เองเนี่ย สามารถแบ่งการทำงานของชิปประมวลผลได้มากขึ้น รู้จักในส่วนของ ซี พี ยู ที่มีทั้ง Hyper Threading หรือไม่มี Hyper Threading Core P และ Core E ทำให้สามารถดึงประสิทธิภาพในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยได้เต็มที่ขึ้น ในขณะที่การใช้พลังงานก็ต่ำนะครับ เหมือนเวลาเราเล่นเกมแล้วกัน ถ้าเราเล่นเกมเนี่ยตัว โอ เอส เองเนี่ยมันก็จะไปดึงประสิทธิภาพของตัว ซี พี ยู ที่เป็นแกน P หรือ ซี พี ยู ตัวหลักเนี่ยให้ทำงานได้ประสิทธิภาพเต็มที่มากขึ้น ขณะที่เมื่อเราดูหนังฟังเพลงบางทีไม่ได้ใช้งานอะไร อยากใช้งานแบตเตอรี่นานๆเอง ตัว โอ เอส เองเนี่ยก็จะเลือกตัว Core E หรือเลือก ซี พี ยู ที่ไม่ได้ใช้พลังงานหนักๆนะแต่ว่ายังสามารถตอบสนองได้ เพราะฉะนั้น โอ เอส รุ่นใหม่ๆเองก็มีการออกแบบ สนับสนุนตัว ซี พี ยู แบบหลาย core นะครับ มีการแบ่ง core P core E รวมไปถึงการทำงานต่างๆเนี่ยให้กินไฟโดยรวมลดลง แต่ผู้ใช้เองยังได้ประสิทธิภาพสูงสุดเหมือนเดิมครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นผมว่ามันเป็นประโยชน์กับผู้ใช้อย่างเราๆเนอะบางทีเมื่อก่อนเนี่ยโน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงแบตเตอรี่ใช้งานเลยเรียกได้ว่าแบตเตอรี่แค่พอ save เครื่องได้นะครับขณะที่ปัจจุบันเนี่ยต่อให้เป็น CPU ที่เป็นรหัส เอช เอ็กซ์ การ์ดจอ สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยโน้ตบุ๊กก็ยังมีแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอย่างสบายๆนะครับไม่ต้องพูดถึงตัวบางเบาเนอะตัวบางเบาเดี๋ยวนี้เนี่ยบางเครื่องสามารถใช้งานได้เป็น สิบ ชั่วโมงเลยนะครับทำให้เราสามารถพกพาโน้ตบุ๊ก โดยไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์นะครับไปใช้งานบนเครื่องบินบนการเดินทางต่างๆผมว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อตอบโจทย์เราทุกคนนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าตัว ซี พี ยู ในปัจจุบันที่เพื่อนๆซื้อมาโน้ตบุ๊กที่ซื้อมาเนี่ย ใช้งานได้คุ้มค่าเต็มประสิทธิภาพของ ซี พี ยู หรือยังครับคอมเมนต์มาได้ครับสุดท้ายนี้ดิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ